สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีเมนู มื้อนี้สิต้มอึ่งจ้า ต้มอึ่งใส่ใบบักขามอ่อน ใส่ผักติ้วเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งการเฮ็ดเลยจ้า อันนี้เป็นการเฮ็ดครั้งแรกจ้า บ่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นจั่งใดเนาะ ไปเบิ่งใน YouTube เขาเจ้าสอนเฮ็ดต้มอึ่ง ก็เลยสิมาลองเฮ็ดเบิ่ง อันนี้ต้มน้ำแล้วจ้ะ ต้มน้ำแล้วใส่เกลือ สิใส่เกลือหลายจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าไอ้ต้มอึ่งนี่เขาบอกว่าอย่าสิใส่น้ำปลาเป็นเด็ดขาดเด้อว่าซั่น มันสิคาวบ่หรือจั่งใดบ่รู้นะ เฮ็ดตามสูตรเขาเนาะ มาเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด เฮาก็สิใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก แล้วก็หอมแดง ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เครื่องหลายๆ ถ้าให้น้ำเดือดก่อนจ้ะ เฮาจั่งสิใส่อึ่งลงไปเนาะ น้ำก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเฮาเอาอึ่งลงไปเลยจ้า เป็นจั่งใดเนาะการต้มอึ่งนี่ นี่จ้า เฮาก็ใส่อึ่งลงไปหมดแล้วจ้า เฮาก็สิต้มให้อึ่งสุกเนาะ ใช้เวลาอีกโดนจ้า เดี๋ยวเฮารอให้อึ่งสุกก่อน เต็มหม้อเลยจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงเลยจ้า เพราะว่าเริ่มสุกแล้วเนาะ เฮามาเริ่มปรุงเลยจ้า ใส่ชูรสจ้า ใส่รสดี สิใส่ผักลงไปเลยจ้า ใบบักขามอ่อน ผักติ้ว เต็มหม้อเลยบัดนี้ กินจั่งใดหมดนี่ อึ่งมันบ่ไข่เนาะ บ่มีไข่ ถ้าอึ่งไข่นี่มันจะอีกราคาหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นอึ่งบ่ไข่ ราคามันจะถูกกว่า อึ่งไข่นี่มันจะแพงเนาะ แซ่บแซ่บ แต่เปรี้ยว ขาดเปรี้ยวหน่อยนึง คิดว่าน้ำเปรี้ยวของไอ้ผักติ้วเนี่ยมันบ่ทันได้ออกเนาะ ต้องรอต้มไปอีกสักพักหนึ่งก่อนจ้ะ นี่จ้า ต้มอึ่งของเฮาก็เสร็จแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า